สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Dogecoin นะครับในกระดานของ Bitazza นะครับผม ก็ Dogecoin นะครับมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ทำกราฟแบบดูลึกนานแล้วนะครับผม ก็เขาพยายามสร้างฐานอยู่โซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ แนวนี้นะครับใต้ผมจินตนาการนะครับผมในกราฟของสี่ชั่วโมงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราดูเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆเหล่านี้นะครับนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับผมนะครับ ก็แนวรับจะดูเส้นนี้นะครับ มาจิ้มที่เส้นนี้นะครับผมเจ็ดบาทเจ็ดบาทสี่สิบแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ ก็เบรกเบรกขาขึ้นไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปนะครับ เบรกขาขึ้นก็หมายความว่านี่เทรนนี้นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เบรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเทรนขาลงขาขึ้นขาลงขาขึ้น sideway ออกข้าง sideway ช่วงนี้เป็นช่วง sideway ออกข้างครับผมเจ็ดบาทแปดบาทกว่าๆนะครับผมนี่คือครับ เดี๋ยวจะไปดูกราฟของเจ็ดวันนะครับ ในของ Bitazza นะครับผมอ่าจะเป็นลักษณะดูแท่งเทียนนะครับ ผมคิดว่าอ่าน่าจะดึงขึ้นกลับไปได้นะครับ แท่งนี้นะครับผมจะเป็นแท่งสีเขียวได้นะครับ แนวต้านจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาทครั้งก่อนจะไม่ได้เป็นสิบเอ็ดบาทห้าสิบหรือเปล่านะครับผมแล้วก็แนวต้านใหญ่ก็อยู่ประมาณสักสิบบาทนะครับสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Bitkub หรือ Bitazza นะครับผมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ ลงแบบนี้แล้วก็เบิ้ลนะครับ อาจจะลงแล้วก็เบิ้ลเลยนะครับผมก็เราผมไม่ได้ทำการซื้อขาย Dogecoin หรือ shiba เลยนะครับ เพราะว่ามันหมดเวลาซื้อไปแล้วนะครับ ผมหมดเวลาซื้อแล้วนะครับ เรารอดูแค่ว่ากำไรเท่าไหร่นะครับผม ยังกดตัวอยู่นะครับนะครับ ดูยากมากเลยนะครับ trend line นะครับ ขออนุญาตนะครับ ยังใช้กราฟไม่เป็นผมยังไม่ค่อยได้เทรดสักเท่าไหร่นะครับผมใน Bitazza นะครับวันนี้ขอลอง test ตลาดดูนะครับผมเพราะว่าผมไม่ถนัดในการซื้อซื้อขายนะครับ ถ้าซื้อก็ซื้อถือยาวๆเลยนะครับนี่ครับ time frame ของ เอส สี่ นะครับ frame สี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาดู time frame ของ เอ็ม สามสิบ นะครับเส้น stochastic อ่าเส้นค่าเฉลี่ย indicator นะครับผมไปกด indicator นะครับผมประมาณนี้ดูของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆในกราฟของสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะ rebound ขึ้นแน่นอนนะครับผมจะก่อก่อตัวหนาแน่นตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่งนี้ก็จะพรวดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับผมนะครับแนวต้านเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ แนวต้านเท่าไหร่แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ อยู่แถวนี้เลยแปดบาทสามสิบนะครับ ประมาณแปดบาทสามสิบนะครับครับ delay เลยนะครับ ดูยากมาก ตอนนี้ไม่ถนัดด้วยนะครับ ยังไม่ใช้ เดี๋ยวขออนุญาตออกหน้าจอไปเข้าตัวนู้นกันดีกว่านะครับ ไปเข้าตัวของของในของ Binance นะครับ Binance นะครับผม Dogecoin อยู่ที่เจ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์นะครับเจ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์ time frame เอส หนึ่ง เอส สี่ ครับ ตอนนี้ก็คือ Bitcoin ได้ทำจุดสูงสุดใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ จุดสูงสุดใหม่อีกแล้ว แต่ยังไม่ทำ new new high ก่อนที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับผมก็จะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับ โซนนี้นะครับโซนนี้ นี่พยายามสร้างฐานใหม่ นี่คือฐานแนวรับนะครับ sideway พยายามสร้างฐานอยู่ไว้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะก่อตัวขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แนวต้านอ่าผมคิดว่าเบรกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เป็นหลุดหลุดอีกแล้ว แต่มองไปต่อนะครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลที่มันจะลงนะครับ Dogecoin นะครับผมมันไม่มีเหตุผลที่จะลงนะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ เจ้ากำลังเก็บของอยู่นะครับ ยิ่ง sideway อยู่กี่วันเลยนะครับ sideway ดูครับอาทิตย์หน่อย ดูนะครับ ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างไว้นะครับ sideway กี่เดือน กี่อาทิตย์ sideway นะครับ sideway อ่าลินลงมากี่เดือน กี่อาทิตย์ ลงมากี่สัปดาห์แท่งนี้คือแท่งแท่ง day แท่งวันเนี่ยแท่งหนึ่งสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันนะครับแท่งละเจ็ดวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเดือนนะครับเก้าอ่าพูดผิดเก้าเก้าสัปดาห์นะครับผมนะครับเก้าสัปดาห์ แล้วแท่งนี้มันจะเป็นพุ่งยาวแบบนี้หรือเปล่า นี่คือต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ลงเนี่ยลงมาที่ระดับระดับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ มันไม่มีเหตุผลที่จะลงมาแล้วครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ รอแค่ข่าวอย่างเดียวครับจะให้ลงต่ำกว่าหกบาทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากมากเลยนะครับผมนะครับ ตอนนี้เจ็ดบาทเก้าสิบสี่นะครับ ลงได้ก็ประมาณสักหกบาทห้าสิบนะครับ แนวรับลึกๆ แต่ผมว่าหน้ามาไม่ถึงนะครับ ก็จะอยู่โซนนี้มากกว่านะครับ โซนนี้ โซนนี้นะครับ ไม่ลึกไม่ไม่ไม่ลงนะครับ ไม่ลงนะครับ นี่คือเบรกนะครับ ดูนะครับ เบรกยังไงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ พุ่งขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับ วาดเล่นนะครับขำๆก็เราไม่ได้ซื้อขาย เรามาดูให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่รอเข้าอยู่นะครับ ก็วันนี้กราฟ week นี้นะครับผมกราฟสามวันนะครับกราฟสี่ชั่วโมง ก็คิดว่าดึงขึ้นกลับได้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนผมก็ยังมองขึ้นนะครับ แต่มันลงก็ไม่รู้จะจะทำไงนะครับผมเนี่ยครับแท่งนี้สีเขียวก็เกิด double ขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับ เราหวังว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันทะลุแนวนี้เลย ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้ก็จะขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ นี่คือสำหรับ Dogecoin นะครับผม ส่วน time frame S เอส หนึ่ง นะครับ ก็ไปต่อได้นะครับ มันแกล้งทุบแบบนี้นะครับ มัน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 ไม่ลงกันนะครับ วันนี้มันไม่ลงนะครับ ผมว่านะมันไม่ลง แต่มันจะลงอีกให้ซื้อส่วนทางผมก็ได้ครับ ผมคิดว่าขึ้นแต่มันลงนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปได้นะครับ คิดว่าเส้นนี้จะตัดนะครับ เมื่อเส้นนี้ตัดแท่งเทียนอยู่เหนือบนนี้ก็จะสวยงามมากครับ จะเกิด confirm ขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ sideway ลงนะครับ sideway sideway ลงนะครับ แต่เบรกเป็นแบบนี้ หลายคนอาจจะเรียนกราฟมานะแต่ผมไม่ได้เรียนนะครับผมเรียนมาจากประสบการณ์ตัวเองที่ผมดูกราฟชั่วโมงบินมามากกว่าหมื่นชั่วโมงอยู่แล้วนะครับสิบปีที่ผ่านมานะครับผมผมใช้ประสบการณ์ผมไม่ได้รู้ว่าขาบงขาบีอะไรนะครับผมรู้แต่ว่าขาอย่างเป็นแบบไหนครับผมโอเคนะครับสนุกขำๆกรุบกริบกรุบกริบนะครับก็หนึ่งวันนะครับวันนี้ก็ภาวนาให้มันกลบแท่งนี้นะครับ ขึ้นไปกลบแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตรงนี้แล้วก็เจอกันที่ตรงนี้เลย นะ นะครับไปได้เราต้องมีความฝันวาดฝันเนี่ยวาดฝันวาดไปด้วยวาดฝันนะครับผม ตอนนี้ลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับไม่เข้าตอนลบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไปเข้าตอนไหนนี่คือประมาณนี้นะครับผม โอเคไปดูของ shiba Inu กันดีกว่านะครับ shiba Inu ตอนนี้เจาะลึกเป็นพิเศษหน่อยเพราะเราเพื่อนๆประคองพอร์ตอยู่นะครับเพราะว่า Dogecoin ไม่มีใครได้เข้าตอนพร้อมผมที่หลักสิบ ยี่สิบสตางค์สิบสตางค์นะครับดังนั้นแล้วคนที่เราร่วมฝ่าฟันกันมานะครับประมาณนี้นะครับผมที่ราคาเจ็ดกว่าๆนะครับผมเจ็ดกว่าๆที่เราเคยเข้ากันนะครับประมาณโซนนี้เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวหน่อยโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โซนข้างล่างเนี่ยที่เราที่เราเคยเข้ากันนะประมาณโซนนี้ โซนหกโซนห้าโซนสี่กว่าๆนะครับโซนนี้ โซนห้าโซนสี่นะครับที่เราที่เราเคยเข้ากันได้นะครับผม ทีนี้มันขึ้นมาประมาณสามร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดมันย่อลงมาบวกแค่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยเขาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรากำไรอยู่ แต่ที่มันพยายามลงมา test เมื่อวานนะครับลงมา test อยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆ test ที่แนวนี้เลยนะครับสองสี่ที่ผมพูดไว้นะครับประมาณสองสี่ตรงนี้นะครับยกฐานขึ้นตลอดเลยนะครับ อ่าสอง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับแล้วก็พยายามทำอยู่แถวแถวฐาน ห้าพัน นะครับฐาน ห้าพัน แล้วก็ทำประมาณฐานแถวแถว หกพัน นะครับ หกพัน หกพัน โซนนี้นะครับผมแล้วตอนนี้พยายาม test อยู่ในแนว เจ็ดพัน แนวรับแนวต้านเมื่อวานอ่า ห้าพัน หกพัน โผล่ หกพัน นิดนึงทุบลงอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยครับ ห้าพัน แล้วจนเบรกขึ้นไปเมื่อกี้ แปดพัน แล้วนะครับทุบลงมาเหลือ อ่าลงลงมาเหลือโทษนะแปดร้อยนะไม่ใช่ แปดพัน นะครับทุบลงเหลือแปดร้อยขึ้นไปแล้ว นะครับสองแปดร้อยแล้วทุบลงมาสองเจ็ดร้อยแล้วต่อไปก็ทุบสองหกร้อยนะครับอยู่แบบเนี้ยสามสี่ช่องตรงเนี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เมื่อตะก็เบรก สองพันแปด ก็ไปเจอกันที่สอง สามพันนะครับผม สามพัน นะครับเมื่อ สามพัน นี้ขยับไปเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศูนย์ก็หายไปตัวเหลือหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปคูณกับสามสิบสองเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปคูณสามสิบสองเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับไปคูณกับสามสิบสอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์ สามตัว เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ ถ้าคุณคุณถืออยู่หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านหน่วยหนึ่งร้อยล้านหน่วยนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับเราต้องฝึกคิดครับคูณจุด โอเคสามแสนกว่าสามแสนสามแสนสี่หมื่น สามแสนสี่หมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ถ้าหนึ่งร้อยล้านหน่วยนะครับผมลองหารดูดิครับคุณได้ราคาไหนศูนย์สามตัว สองห้าศูนย์ อ่าหนึ่งร้อยน่าคุณน่าจะลงเงินลงเงินประมาณสักห้าหมื่นนะครับ น่าจะลงห้าหมื่นบาทนะถ้าคนไหนที่ได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านหน่วยนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหรือว่าราคาต่ำกว่านั้นจุดหนึ่งสองสามสองสี่ศูนย์ อ่าประมาณสักสามหมื่นนะครับผมคิดว่า คนไหนที่ลงทุนสามหมื่นนะครับเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่นะครับสามหมื่น หาร ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสองห้าศูนย์โอเคประมาณสามหมื่น นะครับไม่ถึงสามหมื่นนะครับบางคนหาซื้อที่ สองหกศูนย์นะครับก็กำไรเท่าไหร่นะครับกำไรหลายแสนอยู่นะครับผมนะครับเหมือนเหมือนเราเนี่ยเราเรา เหมือนเหมือนผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับไม่ได้โม้นะคือคือคนที่ปอดใหญ่กว่าผมเนี่ยเขาก็มีนะครับเพียงเพียงว่าเออผมเอาใจตัวเองเป็นกรณีศึกษาให้กับเพื่อนๆว่าเราจะคิดว่ามันเป็นแบบไหนไม่จำเป็นต้องถึงหนึ่งดอลนะครับแค่หนึ่งสตางค์สองสตางค์เราจะเอาเอาเงินไปไหนแล้วนะครับผมเยอะแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับผมมี หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหน่วยหน่วยสิบร้อยพัน นะครับคูณจุดศูนย์ศูนย์สามสี่นะครับประมาณหกล้านหกล้านห้า หกล้านหกล้านสี่หมื่นหกพันหกล้านสี่แสนหกหมื่นตีว่าทุนนะ ห้าหมื่นกลมๆก็แล้วกันนะครับก็ หยาบๆหกล้านบาทนะครับผมนะครับคิดกันแบบง่ายๆ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปที่ตรงนี้แหละครับ ศูนย์ ถ้าเกิดมันไปเหลือศูนย์จุด ถ้าเกิดมันไปศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเกิดมันไปเป็นห้าล่ะครับ อ่าซึ่งมันไปได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เราก็ขอแค่หนึ่งสตางค์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เป็นเป็นเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับจะเป็นเงินประมาณสัก อ่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด เรียกว่าหนึ่งสตางค์ตอนที่เป้าหมายเราคิดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับเป็นเงินเท่าไหร่ สามสิบสองล้านด้วยเงินห้าแสนนะครับดังนั้นแล้วคนไหนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้ต้องการให้มันไปหนึ่งดอลมากมายขนาดนั้นแต่ข่าว story มันต้องไปนะครับถ้าไม่หลอกล่อคุณก็ไม่ดูดูคลิปนะครับผมประมาณนั้นนะครับพูดง่ายๆดีกว่านะครับเพราะว่าเราอ่ะมันต้องใช้หนึ่งดอลมันไปได้แต่ใช้เวลาสิบปียี่สิบปีนะครับแต่คุณชอบอะไรที่แบบเออก็โพสต์อย่างโน้นนี้แล้วเข้าไปซื้อตามเขาว่าคุณไม่ได้ศึกษาลึกๆอย่างจริงจังแล้วทีนี้เวลาคุณจะซื้อจะขายเนี่ยคุณก็ต้องรอตามคนอื่นเขาคุณไม่ทันนะครับคุณดูรายกลุ่มชอบนิสัยอยู่รายกลุ่มชอบนักหนานะครับชอบกันติดตามโน้นติดตามนี้สุดท้ายแล้วกลับไปกลับมาตามเขาว่าสุดท้ายก็ขาดทุนนะครับดังนั้นแล้วฝากถึงคนที่ชอบพออยู่กลุ่มโน้นกลุ่มนี้นะครับศึกษาข้อมูลได้ไม่เป็นไรไอ้ไอ้เพศที่ชอบตามคนอื่นเขาอะถ้าติดตามผมอย่าไม่เอาคนอื่นมาพูดถึงว่าเห็นเขาว่าแบบนี้นะครับมันจริงไหมไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าถ้าคุณติดตามไกลคุณก็ต้องเอาเขาเป็นไอดอลหรือว่าดูแนวทางของเขาไม่ใช่ว่าเออมาบอกว่าเออคนนู้นดีกว่านะครับก็เหมือนกับโค้ชที่ผมสอนวิ่งแล้วกับผมสอนวิ่งแบบนี้เขาบอกว่าอีกคนนึงเพื่อนบอกว่ามันเป็นแบบนี้ถ้างั้นไปเชื่อเพื่อนเลยเพราะว่าเพื่อนไม่สามารถที่จะให้คุณเก่งไปกว่ากว่าที่ผมแนะนำได้แต่เกิดคุณเก่งกว่าที่แนะนำได้คุณก็ไปเรียนกับเขาได้เลยนะครับนี่คือแนวคิดนะครับเราเราก็ต้องศึกษาตอดรหัสตอด mindset ตอดมุมมองของเขาว่าทำยังไงให้เราได้กำไรที่ยั่งยืนผมไม่ได้ว่าผมเก่งแต่เพียงแค่ว่าเออเรามามาแบ่งปันกันนะครับแนวคิดเผื่อว่าไปสะกิดต่อมคุณให้คุณรู้สึก พัฒนาขึ้นถ้าเกิดคุณติดดอยคุณก็จะได้ใจชื้นขึ้นระหว่างร่างในกำลังที่ผมพูดผมอาจจะ ท้อแท้อยู่ก็ได้นะครับแต่ยังไงเราก็ต้องให้กำลังใจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับผม มันจะ dip มันจะดิ่งลงมาอีกแล้วเหรอครับอ่าไม่เป็นไรนะครับ มันอยู่แนวต้านตรงนี้ถ้ามันลงไปลงไปนานแล้วนะครับ ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับหนึ่งฐานหนึ่ง สองสามโครงสร้างฐานตรงนี้สี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับผมก็แนวรับนะครับแนวต้านอยู่โซนนี้เลยครับสูงสุดแล้วก็อาจจะขึ้นไป หนึ่งขึ้นบันไดหนึ่งขั้น พัก สองขั้นพักสามขั้น สี่ขั้นพัก ห้าขั้น ทำจุดสูงสุดใหม่มาพักมาพักที่จุดนี้นะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดลงแบบลิฟต์นะครับคนที่ซื้อแบบนี้พรวดลงมาแบบนี้คือขาดทุนถ้าหลุดโลแบบนี้คือจบเลยนะครับจบทุกแนวนี่คือเป็นเทรนขาลงชัดเจนแต่มันไม่ใช่หรอกเพราะว่า story มันเทรนขาลงไม่ได้ story เดี๋ยวนี้มันมาดีนะครับของ shiba Inu ช่องประเทศเนี่ยเขากำลังปั๊มกันอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าอ่าช่อง YouTube ติดตามแต่ละบางบางช่องเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับแล้วคนติดตามทวิตตรงทวิตเตอร์หลากหลายสิบล้านคนแรงซื้อมันมหาศาลนะครับคุณไม่ต้องไปบอกว่ามัน ไม่รู้ใคร add ไลน์ส่วนตัวไหมครับไม่ต้องไปบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเราคิดว่ามันเป็นไปได้ต้องทำให้ได้นะครับอย่าไปมีข้อแม้ก่อนนะครับยังไม่ทันลงทุนเลยอิจฉาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าตอนที่เราคุยกันเนี่ยคุณก็ไม่สนใจแล้วมาบอกว่าเออเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่เป็นไปไม่ได้ก็คือคนคนที่วางเงินไปแล้ว ซื้อไปแล้วลงทุนไปแล้วต่อให้ขาดทุนกำไรแต่เขาคิดว่าเขาเหล่านั้นที่เขากำไรเขาคิดว่า เขาลงทุนไปแล้วเขาเหล่านั้นที่ขาดทุนเขาคิดว่าเขาลงทุนเขาก็ลงทุนไปแล้วถ้าเกิดเขาขาดทุนนะครับแต่คนที่ไม่เคยซื้อไม่เคยอะไรเนี่ยรอก็ไม่เป็นไรครับรอย่อรอความเป็นเจ้าของต้องจองไว้ก่อนก็ได้นะครับหนึ่งล้านบาทซื้อไปสักสิบบาทซื้อได้ไหมครับประมาณนี้ถ้าเกิดคุณไปซื้อคุณก็รอย่อแบบนั้นแหละครับผมก็หนึ่งล้านบาทอยากจะให้เก่งยัดไปเลยหนึ่งล้านบาทสุดท้ายย่อลงหนักเหลือห้าแสนก็ขาดทุนนะครับประมาณนี้นะครับผมก็คุยกันตรงๆนะครับไม่มีอะไรมาก คนไหนด่าก็ด่าครับนะครับผมชัดเจนนะครับก็ไปต่อนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมตราบใดที่ผมมีผมอยู่นะผมจะพาทุกคนไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องต้องหนึ่งไม่ต้องถึงหนึ่งบาทหรอกครับหนึ่งบาท ไม่รู้จะเอาเงินไปไหนนะครับพูดกันตรงๆนะครับผมก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเพื่อนๆคงได้หลายเท่าตัวตามที่เงินเราลงลงทุนนะครับห้าร้อยบาทก็ถือว่าเก่งนะครับถ้าเกิดทำได้นะครับไม่มีปัญหาถ้าเกิดคนไหนที่ลงทุนตั้งแต่ต้นต้นปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะถ้าได้ราคาที่ถูกของ shiba อ่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งเห็นก็ทำกันอยู่ถ้าเกิดว่าลงทุนสัก ห้าพัน บาทก็จะโตเป็นหกล้านนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดดูนะโตหกล้านนะครับขึ้นมาเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราซื้อเป็น ห้าพัน ซื้อเป็นหมื่นซื้อเป็นแสนนะ มันก็ไปได้นะครับผม ตอนนี้มีคนทักมาอีกแล้วผมมองไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคนไหนที่ถามผิดจังหวะอะไรเนี้ยอารมณ์ผมหงุดหงิดเนี่ยผมก็ตอบนี้ได้เลยนะครับถามแต่ราคานะครับว่าจะไปเท่าไหร่ใครจะไปรู้ผมไม่ใช่เจ้านะครับแต่เพียงแค่ว่าเออตอบได้ถ้าเกิดคนไหนมาแบบดีๆว่าเป็นแนวทาง โอเคครับ นี่คือกราฟของ Shiba Inu นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นกราฟของ Bitcoin นะครับ ตามที่ผมคาดการไว้นะครับ โอเค ขึ้นมาอีกแล้วครับผม ตามจุดสูงสุดอีกแล้วนะครับผมในรอบของเดือนก่อนๆนะครับอ่าเมื่อกี้ test ตรงนี้แล้วก็ sideway ลงนะครับ เดี๋ยวก็จะดันตรงนี้ไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนเช้า ถ้าเกิดโชคดีอาจจะขึ้นไป หกหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง btc แล้วทุกตัวก็จะวิ่งกันตาแตกเลยนะครับผมนี่คือขอย้ำตามจะทำอะไรก็รีบทำนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงนะครับผมกราฟหนึ่งวันนะครับ Bitcoin ได้ทำจุดสูงสุดนะครับใน Binance ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อ Binance อยู่ตามนี้เลย คุณดูดิครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ตอนนี้ก็จะขึ้นไป test ตรงนี้แล้วครับผมนะครับจะขึ้นไป test ที่ หกหมื่น นะครับขึ้นไป test หกหมื่น นะแท่งนี้ไปพรวดทิ่มลงอาจจะย่อลงมาหรืออาจจะไปเลยก็ได้นะครับแนวต้านนี้แข็งแรงมาก ส่วนจิบะก็อยู่แถวแนวนี้จิบะเขาจะทำอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนี้นะครับแต่คุณจำไว้ว่านะครับเขาจะไปแบบนี้ได้เลยนะครับจิบะ โทษนะครับ dogecoin ก็จะไปได้ได้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่า dogecoin ก็จะเป็นลักษณะอยู่โซนนี้เพื่อนก็ไปหมดแล้วนะครับก็อย่างเจิงไปก่อนให้ตัวแม่ไปก่อนอย่างเจิงก่อนเดี๋ยวสักพักมันก็วิ่งเพราะคนส่วนมากหมดสตาร์ยิ่งคุณหมดสตาร์ครั้งนั้นแหละมันจะไปนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสุดยอดมากเลยไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ตัวอื่นก็จะตามนะครับโอ้ไม่มีอะไรมากนะครับ Bitcoin ฟันธงนะครับก็ตั้งแต่เช้าว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ไปได้นะครับหวังว่าสัปดาห์นี้คงไปแตะที่ หกหมื่นสี่พัน ตามที่ผมคาดการไว้นะครับถ้าคาดการไว้ก็ถูกต้องนะครับก็โอเคทุกตัวเข้าไปได้นะครับจิตสตาร์เราว่าต้องไปหนึ่งแสนดอลลาร์ได้หรือเปล่าถ้าไปได้เนี่ยมันก็คือชัดเจนนะครับทุกตัวไปหมดนะครับไม่ต้องพยายามซื้อขายไม่ต้องทำเป็นเก่งขายตรงนู้นขายตรงนี้รับก่อนย่อตรงนู้น ทำแบบนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จซื้อแล้วถือยอรอยาวๆนะครับผมลงทุนเพื่อชีวิตต้องทำอะไรให้มันเพื่อชีวิตสักหน่อยอย่ามาเข้าเข้าออกออกถ้าเกิดคุณคิดว่าจะเล่นมันก็ติดนิสัยเล่นไปตลอดชีวิตนะครับเพราะคุณไม่เคยจริงจังได้กับเหรียญใดเหรียญหนึ่งสักเหรียญหนึ่งนะครับคุณก็จะถือนะครับนะครับคุณก็จะซื้อเข้าออกรักตัวนี้อุตส่าห์หาข้อมูลมาดีๆเอาไปฟังคนอื่นว่าเอาไปฟังเพจนู้นว่าไปฟัง YouTube คนนู้นว่าบางคนเขาอ่านข่าวข้อมูลมาอย่างเดียวเขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้ลงทุนดังนั้นก็ไม่ได้เจาะลึกก็แค่อ่านข่าวมาข่าวไปวันนี้บิตคอยลงหนักทำยังไงอ้าวสุดท้ายก็โพสต์บิตคอยลงหนักพอพรุ่งนี้บิตคอยขึ้นแดงเอาบิตคอยขึ้นแดงทำยังไงนะครับเขาก็ได้แค่กลับไปกับมันนี้แต่ผมเนี่ยแก้ไขแก้ไขสถานการณ์ตัวเองแล้วก็แก้ไขภาพรวมของตัว เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับคนที่จะติดตามผมเนี่ยก็คือเหมือนกับ เหมือนตัวผมที่ผมเล่นเลยผมต้องแบกภาระชีวิตของแต่ละคนเข้าพันกว่าคนถ้าเกิดเขาเทรดตามผมนะผมก็จะเครียดตอนนี้ผมมีความเครียดในตัวถ้าเกิดผมพูดแล้วไม่เป็นทิศทางที่ผมพูดผมก็เครียดนะครับปัจจุบันนี้ผมเครียดมากด้วยเพราะว่าผมกลัวเขาขาดทุนต่อให้เขาไม่ได้บอกว่าซื้อตามผมแต่บางครั้งถ้าผมผมโพสต์ไปร้อยคำ ร้อยครั้งอาจจะเก้าสิบ เก้าสิบครั้งถูกตลอดหรือว่าเก้าสิบเก้าครั้งผมถูกตลอดแต่พอครั้งที่ หนึ่งร้อยเนี่ยมีคนที่เพิ่งเชื่อถือผมเนี่ยสุดท้ายก็มาอัดที่หนึ่งร้อยสุดท้ายมันดิ่งลงเหลือห้าสิบแบบนี้คุณก็ขาดทุนขาดทุนทันทีแต่คนที่ซื้อตามเราเนี่ยก็ก็มันกำไรนะครับดังนั้นแล้วผมก็แบกภาระชีวิตของแต่ละคนไว้ผมคิดแบบนี้เสมอว่าผมก็พยายาม safe safe soft จะไม่พูดชี้นำลักษณะที่แบบมันชัดเจนอะไรมากขึ้นแต่ผมเป็นชอบคนนิสัยลักษณะแบบนี้แล้วก็อย่าถือสาผมนะครับก็ไม่สามารถเอามาเอาผิดอะไรผมได้นะครับผมเพราะว่าผมออกตัวทุกครั้งว่าผมไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์แต่วิเคราะห์ไปด้วยตัวเองนะครับเราไม่ได้มีใบอนุญาต ที่พูดทุกวันนี้ก็เหมือนกับพี่บอกน้องนะครับพี่สอนน้องหรือเพื่อนๆที่บอกกันคนรักจริงเอ้ยมึงถ้าเกิดมึงมีเงินสักหนึ่งหมื่นบาท อ่าหนึ่งพันบาทงอมาซื้อตัวนี้ทิ้งไว้เถอะเพื่อนสักวันหนึ่งอ่ะทำงานไปแล้วอาจจะหลุดหนี้หลุดสินแล้วอาจจะมีบ้านมีรถหรืออาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหรืออาจจะเอาไปขอเมียก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่คนเหล่านั้นนะครับเขาอาจจะไม่ได้ศรัทธาในตัวเราเพราะว่า เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณชาว YouTube ทุกคนที่ที่ติดตามและเขาอาจจะเข้าไม่ว่าจะเป็นห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะครับอย่าไปท้อนะครับ หนึ่งพัน บาทผมก็เริ่มจากเงินสิบบาทเหมือนกันนะครับเราอย่าไปท้อแต่เริ่มจากเงินน้อยเพราะเราถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเริ่มจากเงินเยอะอาจจะหมดตัวแล้วก็ได้น้องๆที่เริ่มจากเงินน้อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าเงินน้อยๆเนี่ยมันบอกเกิดแห่งความประสบการณ์นะครับจะเกิดคุณมีเป็นเศรษฐีนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับคนที่เงินเดือนหลักแสนหลักล้านนะครับเจ้าสัวเจ้าอะไรก็เหมือนกันถ้าเกิดมาลงทุนเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความรู้ก็เจ๊งได้เหมือนกันนะครับผมก็หมดตัวได้เหมือนกันนะครับนะครับดังนั้นแล้วเราอย่าไปมองว่าเงินมากเงินน้อยนะครับเราต้องค่อยๆประหยัดอดออมถ้าเกิดเรามีความรู้ที่ชัดเจนวันนี้คุณอาจจะกินส้มตำเดือนละสามครั้งมื้อละมื้อละพันสามพันคุณอาจจะลดความมั่งคั่งในระดับการกินของคุณเนี่ยเพื่อสร้างอนาคตเหลือเดือนละสองครั้งได้ไหมอีกพันหนึ่งมาออมไว้คุณกินกาแฟแก้วละสตาร์บัคแบบเนี้ยร้อยกว่าบาทคุณมากินชาเย็นข้างถนนร้อยยี่ได้ไหมเออเออสิบยี่สิบบาทได้ไหมแล้วที่เหลือคุณคุณจะลดระดับลงมานะครับผมเราลงทุนในธุรกิจอะไรเราก็ต้อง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 ศึกษาตรงนั้นสมมติว่าเราเราซื้อหุ้นของเกี่ยวกับ เอา โอ อาร์ นะครับ พี ที ที โอ อาร์ หรือว่า โอ อาร์ หรือ Amazon พวกเนี้ยอ่าถ้าเกิดเราซื้อ Amazon ถ้าเกิดอีกร้านนึงขายกาแฟราคาเท่ากันเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องซื้อในร้านกาแฟที่เราลงทุนนั่นคือธุรกิจของเรานะครับวันนี้เราไปเดินห้างธุรกิจของเราห้างห้างเซ็นทรัลซื้อหุ้นเซ็นทรัลไว้เออไปเดินห้างเซ็นทรัลดีกว่าดีกว่าไปเดินห้างอื่นเข้าห้างโลตัสดีกว่าเพราะว่าเราไปสนับสนุนธุรกิจของเราดีกว่าดีกว่าไปเข้าห้างที่อื่นนะครับนี่คือหลักคิดและ mindset ที่เราจะลงทุนนะครับดังนั้นแล้ว shiba ที่เราลงทุนเนี่ย ลงทุนไปด้วยที่ว่าอ่าให้โอกาสนะครับลงทุนแบบให้โอกาสนะครับให้โอกาสคนที่เคยติดคุกมา ไม่มีเงินสักบาทหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่พอมีอยู่บ้างให้ข้าวให้น้ำเขากินให้ตังเขาห้าพันหนึ่งหมื่นบาทถ้าเกิดเขาขอบอกว่าเขากลับตัวแล้วพูดแล้วน้ำตาจะไหลเขากลับตัวแล้วเขาเป็นคนดีแล้วเขาออกจากคุกถ้าเกิดเราไม่ให้โอกาสเขาให้หยิบยืมเงินสักห้าพันบาทนะครับหรือ หนึ่งหมื่น บาทสมมตินะครับนี่คือกรณีสมมติถ้าเกิดวันนั้นน่ะตอนนี้เศรษฐกิจเรารุ่งโรจน์เรามีหลากหลายสิบล้านร้อยล้านนะครับวันหนึ่งวันใดมันก็เหมือนชีวิตละครนะครับถ้าเกิดว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาติดคุกแล้วเขาเกิดกลับตัวได้เขามีเงินห้าพันหนึ่งหมื่นเขาอาจสามารถปั้นไปเป็นร้อยล้านได้วันหนึ่งวันใดข้างวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายล้มละลายขึ้นมาแต่วันนั้นน่ะผมเชื่อได้เลยว่าคนคนนั้นน่ะที่เราให้เงินเขาไปเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาช่วยเรานะครับดังนั้นแล้วเราลงทุนในในสิ่งที่ยังไม่มีคุณค่ามันจะได้คุณค่ามากนะครับเราไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะครับวันนั้นเมื่อเขาสำเร็จขึ้นมาถ้าเขาไม่ลืมบุญคุณน่ะผมคิดว่าต่อให้เราไม่ได้ไปเอาของเขาถ้าเขาเราประสบความสำเร็จก็สำเร็จยิ่งไปแต่ว่าถ้าเกิดคนนั้นที่เขาลำบากอยู่สักวันนึงเขาลืมตาอ้าปากได้เขาก็จะต่อให้กับคนอื่นรุ่นหลังไปนะครับผมนี่คือหลักคิดนะครับเราต้องเห็นคุณค่านะครับกับเหรียญที่ยังไม่มีนะครับเหรียญที่ดีแล้ว ada Bitcoin Ethereum นะครับ Binance นะครับต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้อันดับสิบของโลกเนี่ยผมแนะนำให้เขา ซื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะเอาเงินน้อยมาทำยังไงให้มันให้มันได้เยอะอย่างมหาศาลไม่ใช่ว่าโลภนะครับ ความโยภความโลภเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ดังนั้นเราต้องมาจัดสรรปันปันส่วนนะครับ ว่าเราส่วนนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่เงินเท่านี้ลงทุนเท่าไหร่เราก็จัดส่วนเป็นแบบพอร์ตกองทุนกองทุนก็ได้นะครับพอร์ตกองทุนในที่นี้ หมายความว่าเราอาจจะมีเงินสักหนึ่งล้านหนึ่งแสนยี่สิบล้านร้อยล้านนะครับต่อไปสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะมาจัดสรรปันส่วนหนึ่งลง bitcoin นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะสถาบันการเงินรองรับนะครับผมประมาณนั้นแหละครับเขาต้องลงทุนอะไรที่แบบการลงทุนกองทุนรวมเนี่ยหมายความว่าต้องเอาเงินของทุกคนมากองรวมกันนะครับบางคนลงทุน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทก็กระจายกันลงทุน สามสี่ ตัว สมมติว่ากองทุนนี้กองทุนคริปโตของแบงก์ไหนก็แล้วแต่นะครับจะมีหนึ่ง Bitcoin สอง Ethereum สาม ada นะครับสี่อาจจะเป็นพวก Binance หรือว่า DOT หรือว่าพวก DOT พวกอะไรต่างๆเหล่านี้สัก สี่ห้า ตัวนะครับแล้วอาจจะไปหาเลือกเหรียญที่มันมันการเติบโตได้ง่ายก็เช่นอาจจะเป็น dogecoin shiba แต่แบงก์ก็ไม่ไปซื้ออีกเพราะว่ามันติดจำกัดของเหรียญเหรียญมีนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อาจจะไม่ ไม่ได้เอามาลงทุนในพอร์ตนะครับเพราะว่า เอาเงินของคนอื่นมาลงทุนเยอะๆแบบนี้อาจจะต้องเอาแบบต้องเข้าเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการเข้ามาวิเคราะห์ ต่อตลาดนั้นๆว่าเออเอาเข้ามาซื้อขายได้ไหมประมาณนี้ก็เหมือนกับหุ้นไทยนะครับถ้าเกิดว่าหุ้นไหนที่แบบ no name นะครับ market cap จนจดทะเบียนไม่ถึงร้อยล้านไม่ถึงพันล้านเขาก็ไม่เอาเข้ามาอยู่ในเซ็ตห้าศูนย์นะครับผมหรือไม่เข้ามาในเซ็ตร้อยนะครับเพราะว่าเซ็ตห้าศูนย์ก็หมายความว่าหุ้นที่มีคุณภาพก็เหมือนกับหุ้นห้าตัวคริปโตห้าตัวนะครับจะเป็น bitcoin พวก ada Ethereum พวกนี้ก็เป็น สามสี่ ตัวนี้ก็ที่มั่นมั่นคงแล้วต่อไปจัดสรรปันส่วนก็ สิบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับอาจจะกระจายไปที่หุ้นที่อาจจะกำลังเติบโตหุ้นที่turnaround พลิกฟื้นหุ้นกิจการที่มันเจ๊งแต่มันไม่เจ๊งไปกว่านี้แล้วต่อไปมันจะโงหัวเอยเอยหน้าขึ้นมานะครับก็เหมือนกับเราลงทุนในคริปโตตอนนี้ก็คือลงทุนใน shiba นะครับเราต้องคัดหาตัวนี้มันเสี่ยงมากแต่อย่างไรมันคุ้มค่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันถูกทางขึ้นมาแต่ถ้าปิดเราก็ปิดจำกัดเราก็ขายทิ้งขาดทุนได้ต้องยอมขาดทุนบ้างซื้อครั้งแรกอย่าให้ก็ได้กำไรต้องยอมขาดทุนบ้างเพราะว่าเราซื้อไปสมมติว่าหนึ่งแสนบาทย่อลงมาห้าหมื่นเนี่ยขาดทุนแล้วแต่ปัญหาของคุณอยากให้ซื้อให้ถูกตั้งแต่ครั้งแรก แต่ปัญหาของเราเนี่ยคือเราจะต้องทำไงมีหนึ่งแสนซื้อก่อนสักสามหมื่นถ้าลงมาเนี่ยเออโอเคโอเคเรายอมขาดทุนแล้วแสดงว่าต่อจากนี้เราไม่ขาดทุนเราก็ถัวตัวตัวสุดท้ายเราก็พลิกเด้งพลิกไปเป็นกำไรนะครับนี่คือหลักคิดและ mindset ต่างๆนะครับการกำกำไรเนี่ย ผมว่า มันใครๆก็ทำได้แต่ปัญหาคือเราต้องยอมขาดทุนก่อนบ้าง นะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไงนะครับทนกำไรทนขาดทุนทนขาดทุนคุณทนได้เป็นปีแต่พอเด้งขึ้นมาเท่าทุนคุณขายทิ้ง นะครับ แล้วขายทิ้งแล้วมันขึ้นโอเคถ้าเกิดขึ้นมาถึงเท่าทุนไม่ขายทิ้งลงหนักอีกก็รู้งี้ก็เป็นแบบนี้ครับทุกคนต้องเจอนะครับต่อจากนี้ไปนะครับยังไงคลิปนี้ก็ไม่ได้เสียดสีใครนะครับก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่พูดนะครับผมพูดได้ทั้งวันนะครับเรื่องแบบนี้นะครับผมพูดได้ทั้งวีทั้งวันทั้งปีทั้งชาติผมพูดได้ไม่หมดนะครับบางงานซ้ำซ้ำซ้ำซ้อนๆก็อาจจะเป็นมุมมองที่มันอยู่ในใจมาตลอดนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าพยายามซื้อขายนะครับไม่มีวันชนะตลาดนะครับน้อยคนนะครับผมคุณจะเอาเงินให้ค่าคอมกับโบรกเกอร์ไปหมดนะครับผมเทรดไปเทรดมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับยังไงผมก็ อ่าบิต Coin นะครับหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต่อไปก็จะเป็นสองล้านสองทำ new high เหมือนเดิมสองล้านสองผมมอง Bitcoin นะครับ ประมาณสามล้านสองนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งแสนดอลลาร์สามล้านสามประมาณหนึ่งแสนดอลลาร์ต่อหนึ่ง btc แล้วก็อาจจะย่อลงกลับมาหนักแรงๆอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครับเดือนมันขึ้นสูงสุดนะครับไปลงมาเป็นแบบนี้ครับเดือนตอนนี้ครับ week อยู่แบบนี้นะครับ อ่าครับ week ครับ week อ่าจินตนาการให้ดูนะครับอ่าสมมตินะครับ week Bitcoin นะครับผมจินตนาการให้ดูตามที่ผมเห็นภาพนะครับก่อนหน้านี้นะครับ Bitcoin เริ่มสร้างฐานขึ้นไปนะครับ โอเค หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ย่อลงมานะครับย่อลงมาเหลือ ขออนุญาตเคลียร์เส้นก่อนนะครับ Bitcoin ก่อนหน้านี้นะครับผม อ่าผมก็จะใช้เส้นสองเส้นนี้นะครับ Bitcoin เริ่มจากฐานเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับจุดสูงสุดประมาณสองล้านสองแสน สองล้านสามแสนของไทยนะครับแล้วเขาก็ได้ย่อตัวลงมานะครับอ่าเส้น stochastic อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้ เส้น stochastic นะครับผม อืม นี่นะครับแบบนี้แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยสีแดงเริ่มตัดลงนะครับตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับผมครับแล้วก็สีแดงก็พรวดยาวลงมาเลยนะครับ สีแดงลงมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ตีฟิโบนัชชีนะครับจะได้ประมาณหกสิบเอ็ดจุดแปดอยู่แถวๆสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยต่อ btc สองหมื่นแปดพัน ปลายปลาย สองหมื่นแปดพัน ปลายปลายนะครับแล้วก็แล้วก็เส้นกราฟเดือนลงมาเป็นแบบนี้ ที่ผมบอกว่าลงได้อีกประมาณสามสิบถ้าเกิดคนจำคลิปผมได้ตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงได้ถึงดินนะครับถ้าเกิดถึงดินสวยมากถึงระดับยี่สิบเส้น stochastic นะครับแต่ เขาก็ดึงขึ้นมา test ตรงนี้ ห้าพันสองร้อย อ่า ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ห้าหมื่นสามพัน แล้วก็ทุบลงมาเหลือ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ทุบลงมา สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าพัน นะครับ step ที่หนึ่ง หนึ่ง สองพันจุดต่ำสุดไปแล้วตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน อ่าทะลุก่อนนะครับทะลุไปที่ ห้าหมื่นสามพัน แล้วก็ไป ห้าหมื่นหกพัน ตามคาดการณ์และต่อไปจะทะลุไปที่ หกหมื่น อาจจะย่อลงมาที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับเป็นแบบนี้แต่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับดังนั้นแล้วกราฟ week ก็อยู่ระดับสุดนี้มาลงสุดแบบนี้แล้วนะครับก็ขึ้นเป็นแบบนี้แล้วครับ week ต่อไปถ้าเราจะขายต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Bitcoin ขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงแบบนี้ก็ขายทันทีล้างพอร์ตนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของ time frame ของ ครับเดือนนะครับ Bitcoin ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทุกตัววิ่งนะครับเดี๋ยวจะรีบลงคลิปนะครับ อ่าไปสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆถ้าใครถือยาวเนี่ยก็ชัดเจนมากครับสองแปดนะครับผมให้ดูกราฟ Bitcoin ก่อนนะครับโอเคตามที่ผมคาดการณ์ที่ผมเขียนไว้นะครับโอเค นะครับชัดเจนนะครับนี่มันเหมือนที่ผมพูดไหมครับ ทุกคำที่ผมพูดนะครับก็ไปตามที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับผมโอเคลงนะครับสองอ่าสองหมื่นเก้าพันดอลลาร์นะครับผมลงมาจุดต่ำสุดประมาณสัก สามหมื่นเก้าพันดอลลาร์ ต่อไปก็ตอนนี้ราคานี้ก็ไปจบที่ตรงนี้เลยนะครับกราฟเดือนชัดเจนส่วนกราฟ วีคนะครับผมก็ขึ้นนะครับดันสูงนะครับแท่งนี้เมื่อวานยังบอกว่าแดงๆอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นเขียวดันเลยนะครับผมฟันตรงนะครับ โอเคตรงนี้ก็ขึ้นไปนะครับเรียบร้อยครับไม่มีอะไรมากเจอกันที่ หกหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับไม่พูดมากแล้วครับถ้าเกิดย่อลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็มุมมองของเรานะครับเป้าหมายเราเนี่ยหลักหลักระดับพันเปอร์เซ็นต์นะครับหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ shiba Inu นะครับส่วนตัวอื่นเราก็มีอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ Bitcoin จะแตะสองล้านแล้วนะครับผมวันนี้น่าจะแตะได้นะครับ วันนี้น่าจะแตะได้นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ต้องต้องต้องขอตัวไว้ก่อนนะครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับผมบ่ายโมงสิบสี่นาทียังไงก็ฟันตรงว่าต้องไปหกหมื่นให้ได้ไปในไม่ไม่กี่วันนี้ครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นคืนนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ shiba Inu เจอกันที่ จุด สามพัน นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สามพัน นะครับผม สวัสดีครับไปนะครับ